เข้าสู่ประเทศไทยนะครับโอเคถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าเปิดนะธุรกิจเศรษฐกิจนะในประเทศไทยอะไรก็แล้วแต่ให้เขาค้าขายกันได้ในประเทศไทยก่อนนะเป็นเชิงเขาเรียกว่าปฐมบทเป็นการหยั่งเชิงว่าเฮ้ยโควิดเนี่ยนะ ประชาชนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้ในประเทศค้าขายกันได้แล้วเปิดภายในประเทศเปิดกันเกือบทุกธุรกิจแล้ว step ต่อไปก็คือเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอันนี้ผมโอเคมากๆเลย ผมโอเคมากๆเลยคือวันนี้ตกใจ คือคาดไม่ถึงว่านี่คือข่าวดีเหรอคุณดูการวางแผนการรับมือถามว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะ หมื่นกว่าคนต่อ1วันเนี่ยตายเนี่ยเหยียบร้อยเนี่ยผมถามว่าอันนี้คือพร้อมที่จะเปิดประเทศแล้วเหรอครับพี่น้องมันหมื่นกว่าคนนะโอเค ใจเย็นๆแล้วค่อยๆคิดถ้าวันนี้ผู้ติดเชื้อเหลือหลักร้อยนะครับ ผู้เสียชีวิตไม่ถึง10คนเฮ้ยเปิดประเทศไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ นะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเปิดไปเลยฮะแต่วันนี้ คุณครับท่านครับ วันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยหมื่นกว่าคนฟังไม่ผิด ฟังไม่ผิดต่างประเทศเนี่ยนะครับผู้ติดเชื้อเนี่ย1,000 คน500หลักร้อยเนี่ยเขาถึงเปิดประเทศกันนะครับเพราะเขาคำนึงถึงชีวิตประชาชนเข้าใจไหมแต่วันนี้หลักหมื่นคนเนี่ยไม่รวมชุด ตรวจ ATK คิดด้วยนะ ATK คิดเนี่ย ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่11เนี่ยผู้ติดเชื้อที่ไม่ได้เอามารวมยอดเนี่ยหมื่นกว่าคนเนี่ยนะครับ จำนวนเฉพาะผู้ติดเชื้อที่ตรวจแล้วเข้าข่ายนะครับว่าติดเชื้อโดยผ่านชุดตรวจ ATK คิดเนี่ย 50,000 กว่าคน 50,000 กว่าคนฟังไม่ผิดนะครับ ยังไม่ได้รวมหมื่นกว่าคนในแถลงการผู้ติดเชื้อในแต่ละวันที่ด้วยซ้ำ พี่น้องคิดดูสิครับว่าวันนี้เนี่ย เอาความมั่นใจไหนมาเปิดประเทศ step แรกเนี่ยนะครับ ไอเราก็ใจจดใจจ่อโอ้ยข่าวดีแน่นอนเลยวันนี้โอ้ยตายแล้วจะยุบสภาป่ะเพราะประชาชนขับไล่ทั้งประเทศแล้วโอ้ยเกิดความกระง่อนกระแง่นภายในประชารัฐหรือเปล่า หรือนะพรรคร่วมรัฐบาลดีดตัวออกหรือเปล่าถึงจะมาแถลงการแต่เราไม่คิดเลยเราไม่คิดไม่ ฝันเลยว่าเฮ้ยวันนี้ เปิดแถลงการเนี่ยจะครบวันที่13เนี่ย120 วันตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยพูดมาว่าจะเปิดประเทศ120 วันวันนี้วันที่11ครับอีก2วันก็เลยชิงแถลงก่อนแต่ประธานโทษเถอะ ประธานโทษเถอะ วันนี้ฉีดวัคซีนยังไม่ถึงครึ่งเลยนะของประเทศเนี่ย และผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับนะ ยังอยู่ประมาณหลักหมื่นคนขึ้น รวมชุดตรวจ ATK คิด 20,000 ตีไปเลยฮะเสียชีวิตยังเป็นหลักร้อย คุณเอาความมั่นใจไหนมาเปิดประเทศครับ วางไว้เป็น step step บอกว่าโอเคอันนี้เนี่ยมันคือความรู้สึกว่าต้องระแวดระวังแต่มันก็ต้องเสี่ยงเพราะเดือน 11 เดือน 12 ปลายปีเป็นช่วงทำเงิน ของประชาชนของนักท่องเที่ยวของสถานที่ท่องเที่ยวประธานโทษผมพูดอย่างนี้เลยนะครับแม้กระทั่งนะคุณนะยังจัดการจัดแจงประชาชนภายในประเทศยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยยังไม่ได้เลย อาชีพในแต่ละอาชีพยังล็อกดาวน์เขาอยู่เลย แล้วอยู่ๆคุณก้าวกระโดดมาอย่างนี้มีนัยยะประชาชนถามว่าอ้าว งั้นไอ้ที่รีบรีบร้อนร้อนให้นะครับรีบรีบร้อนร้อนเปิดประเทศเนี่ยก็เพราะว่าให้มันสอดรับกับการแก้ไขกฎหมายที่ให้ชาวต่างชาติมาซื้อที่ดินมาซื้อคอนโดมาซื้อโรงแรมนะครับจับจองกันเป็นเจ้าของมันสอดรับกันใช่ไหมมันรีบร้อนขนาดนั้นมันมีวาระซ่อนเร้นหรือเปล่าวันนี้เนี่ยอย่าเอาประชาชนบังหน้าวันนี้ต้องเอาความเป็นจริงมาพูดนะครับ คุณอย่าลืมเปิดประเทศนั่นหมายความว่า ทุกธุรกิจในประเทศต้องพร้อมก่อน นะครับใน step แรกทำมาหากินกันได้ทุกอาชีพอันเนี้ย คือความพร้อมในระดับเบื้องต้น เพราะเราสามารถหยั่งเชิงได้ว่าเชื้อมันคงไม่แรงไปกว่านี้แล้ว เนี่ยประชาชนเปิดการค้าการขายทุกหัวระแหงเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปก็ค่อยเปิดประเทศแต่ไม่ใช่ไอ้นี่ก้าวกระโดดตลอดและทำประชาชนมึนงงและงงจริงๆเฮ้ยมันข่าวดีอะไรของมันวะ คุณเอาง่ายๆเลยวันนี้ขนาดเปิดเรียนเนี่ยการติดเชื้อของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะมันไม่สามารถควบคุมได้เลย แล้วประเด็นเนี่ยคุณเปิดประเทศ เอาความพร้อมที่ไหนมาครับ คือวันนี้เนี่ยชีวิตประชาชนเนี่ยมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายผมกำลังจะบอกอย่างนั้นถ้าคุณเนี่ยนะมีความพร้อมแล้วเนี่ยการศึกษาคุณต้องเปิดเรียนคุณต้องมีการฉีดให้เด็กนักเรียนพร้อมทุกภาคส่วนนะครับทุกภาคส่วนคุณต้องคิดครอบคลุมหมดแต่วันนี้ไม่คิดหาเหวพระแสงอะไรเลยคุณดูสิคิดอะไร คิดอย่างเดียว คือเฮ้ยเคยลั่นวาจาไว้120วันไว้มันจะถึงแล้วเดี๋ยวผิดคำพูดประชาชนเพราะไม่เพราะไม่รู้เปิดไว้ก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ให้อภัยเป็นความคิดที่โง่เง่าเต่าตุ่นที่สุดคือไม่อยากผิดคำพูด เฮ้ยบอก120วันแล้วไม่ได้นี่คือนายกพูดมันต้องเป็นไปตามนั้นจะพร้อมหรือไม่พร้อมไม่สนสวรรค์วิมานอะไรไม่สนว่าประชาชนเนี่ยจะอยู่กันยังไง วันนี้แม้กระทั่งเนี่ยคุณดูนะบอกว่าหาวัคซีนเข้ามาสำหรับนายกวัคซีนพร้อมอย่างนั้นวัคซีนพร้อมอย่างนี้ ถามจริงเหอะไอ้ที่ฉีดชิโนแวคเนี่ย ที่ฉีดชิโนฟาร์มเนี่ยต่างประเทศเขายอมรับกันไหม เดินทางเข้าประเทศอื่นเนี่ยได้ไหมอังกฤษเนี่ยก็ประกาศชัดเจน นะครับ ประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มีการฉีดชิโนฟาร์ม2เข็มเนี่ยเขาไม่ให้เข้าประเทศ เอาความพร้อมที่ไหนมาครับเอาความมั่นใจที่ไหนมาพูด ประเทศไหนที่ฉีดชิโนแวค2เข็ม boost เข็มที่3เขาก็ไม่เข้าประเทศเพราะเขามองว่าวัคซีนคุณภาพมันต่ำ แต่ประเทศไทยเปิดครับโอ้โหประชาชนฉีดแล้ว มันดีที่สุดวัคซีนนี้แหมถูกอกถูกใจจริงๆประชาชนเนี่ยปลอดภัยไม่เป็นไรชาวต่างชาติเนี่ยนะโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มันแปลงสายพันธุ์เข้ามาเถอะจะตรวจยังไงนะครับผมจะบอกคุณให้ วันนี้ถ้าทำชีวิต innocent แบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามันจะชิบหายทั้งประเทศ เพราะว่าเชื้อเนี่ยบางคนติดไปแล้วเนี่ยนะครับนะติดมาจากต่างประเทศกลายพันธุ์ตรวจหาเชื้อตัวใหม่ๆไม่เจอนะครับ ไม่เจอนะครับต่อให้14วัน7วันก็ไม่เจอแต่พอวันที่15อ้าวนักต่างชาติคนนั้นอยู่ในประเทศไทยแล้วชิบหายทั้งประเทศไหมครับติดแค่คนเดียวเท่านั้นเองชิบหายกัน นะทั่วหน้าคุณเชื่อไหมแล้วนี่แหละคือความประมาทคือกาดตกที่ผ่านมาประชาชนกาดไม่ตกนะ ที่ผ่านมาประชาชนกาดไม่ตกแต่คนที่กาดตกคุณเห็นไหมว่าใคร วันนี้แหละกับการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาและเม็ดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านมันทำได้ครับแต่ใจเย็นๆทำได้ใจเย็นๆการค้าการขายในประเทศไทยต้องพร้อมก่อนทุกธุรกิจต้องเปิดให้ได้ก่อนให้เดินหน้าให้เต็มสูบก่อนนะครับไม่ต้องรีบเขาเรียกลุกลี้ลุกลนที่จะเปิดหรอก วันนี้ยังไม่พร้อมสักภาคส่วนแม้กระทั่งวัคซีนก็ยังไม่พร้อมผู้ติดเชื้อก็เป็นหมื่นคน บ้าไปแล้วถ้าผู้ติดเชื้อ200คนมึงเปิดประเทศเปิดไปเลยแต่ถามว่าวันนี้มีความพร้อมอะไรที่มันชัดเจนให้ประชาชนหรือเปล่า1 2 3และ4และ5และ6แก้ไขยังไง step เป็น step มีไหมไม่มี แต่ยึดโยงคำพูดตัวเอง